ครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าๆ ครับผม โอ้ วันนี้เดินทางไกลครับ นี่ ดูสิ ผมขนดินนะ จะว่าแต่ผมได้ตังค์เมื่อไหร่ล่ะ นี่วิ่งซื้ออะไหล่แต่ละทีเนี่ยต้องมาถึงแบบสระบุรีถึงกรุงเทพนี่ โอ้ย ราคาดินก็ยังอยู่เหมือนเดิม แต่ผมนี่ไม่เหมือนเดิม <laughs> ซื้ออะไหล่ วิ่งซื้ออะไหล่ อันนี้ขนาดแค่เฟืองท้ายนะ ยังวิ่งมาถึงสระบุรี วิ่งถึงกรุงเทพนี่ โอ้ ดู 10 ล้อครับ ทุกวันนี้เขาไม่วิ่งแล้วเลนซ้าย เขาบอกว่าเขาเคยวิ่งแล้วกระทะแตก เขาว่างั้น เขาก็เลยมาวิ่งแต่เลนสองกับเลนขวา ก็ให้ปิกอัพไปวิ่งเลนซ้ายมั่ง แล้วปิกอัพวิ่งเลนซ้ายเป็นไงบ้าง คอมเมนต์มาด้วย <laughs> แต่ 10 ล้อเขาไม่วิ่งแล้ว เขาบอกว่าเขาเคยวิ่งแล้วกระทะมันแตก เออ เนี่ยเหมือนกันกับผมนี่แหละ แหม วิ่งขนดินไง ก็บอกว่า โอ้ย คนมีหกล้อนี่มีตังค์วิ่งดินได้วันละ 2,000 วันละพัน ดู นี่เฟืองท้ายแตกมานี่ ลูกละ 20,000 โอ้ คิดดูหน่อย ไม่ใช่ว่าแต่ดินใส่น้อย ดินใส่น้อย โอ้ คนซื้อนี่ต้องเข้าใจกันบ้าง เอาใจเขาใส่ใจเรามั่ง ขอระบายหน่อย <laughs> เออ ไอ้น้ำมันก็แพง ซื้อดินก็อยากจะแถม
ซื้อน้ำมันไม่เห็นก็
ซื้อน้ำมันไม่เห็นก็แถม ซื้อ 1,000 เขาก็เติมให้ 1,000 ไม่เห็นก็ เออ เดี๋ยวหนูแถมให้ 3 ลิตร ไม่เคยมีเลย อันนี้ก็เหมือนกันแหละ โอ้ แต่เวลาเขาถมที่นี่ โอ้ย ทุกวันนี้เก่ง รู้กันหมด รถแมคโครเยอะ เรามีตัวเลือก แหม พูดคำนี้ออกมา <laughs> ใครให้ถูกคนนั้นแหละได้ถม นี่ มันจะเป็นลักษณะนี้ แล้วอีกอย่างก็ ไอ้คนที่แบบวิ่งถูกกว่าเขาอะ แหม ไปถามดูบอกว่าอะไร บอกว่า โอ้ รถอยู่ได้ ผมอยู่ได้ ไม่เป็นไร เออ ไม่เป็นไร เวลาซ่อม เวลาเสียนี่ ดูนี่ ต้องมาถึงนี่ กรุงเทพนี่ แถวนวนคร แถววังน้อย ระยะทางจากบ้านมาก็ประมาณ 400 กิโล ต้องเสียน้ำมันเสียเวลาอีก โอ้ ตายแบบนี้ อันนี้ถึงไหนเลยเนี่ยเกือบถึงสระบุรียัง
ครับ
เขาบันไดมา อ๋อกลางดงกลางดงนะกลางดง ฟันฟืนเนาะ <laughs>
โอ้ รถพุ่มพวงมาไปทางตาย
รถพุ่มพวงดูซิของทรายจนนู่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 น โอ้ใช่ธรรมดาดิพุ่มพวงเนี่ยสงสัยจะเป็นร้อย <laughs> โอ้แซงรถเก๋งไปหมดเลย ตอนนี้ก็มาถึงกลางดงแล้ว เช้าเช้ากลางดง เขาตรงนี้นี่สูงนะกลางดงนี่ สำหรับคนที่ ขับรถใหม่ๆนี่ จะไม่ค่อยรู้กลางดงว่ามันชันขนาดไหน มาถึงก็ปล่อยแบบเบรกจนไหมอย่างว่าเลย แต่คนที่เขารู้แล้วเขาก็ค่อยลงเกียร์ต่ำไปครับ ค่อยไป เห็นไหม รถเก๋งทุกวันนี้ก็ให้ไปวิ่งเลนซ้ายแล้ว <laughs> 10 ล้อ10 ล้อเขาครองแล้ว เลนขวากับเลนกลางนี่10 ล้อเขาครองแล้ว ถ้าสมัยก่อนนี่วิ่งตามกันเป็นแถวไม่กล้าแซงกันดอก กลางดง กลางดง มันจะมีซอยหนึ่งนะกลางดงนี่คนขับรถล่องเขาจะรู้ดี <laughs> มันจะมีอยู่ซอยหนึ่งนะ ซอยที่เข้าไปแล้วก็โอ้โห คือเอาน้ำรักออกมาได้เลยอ่ะ น้ำรักเขาเรียกน้ำ <laughs> น้ำรัก <laughs> ก็ซ่อมกันไปครับบำรุงกันไป นานๆออกจากบ้านแต่ละทีเนี่ยโอ้ จำไม่ได้แล้ว
เจริญเยอะ
เจริญความเจริญเยอะ เมื่อก่อนผมวิ่งนี่มีแค่2 เลน เพิ่มมา3 เลนเอาไว้ให้10 ล้อมันขึ้นเขา ทุกวันนี้มาเป็น6 เลน8 เลนแล้วดู มาจนหลงหมดเลย นี่ครับ ไม่รู้ว่าลูกเท่าไหร่นะ ไอ ของเฟืองท้ายของมิซูไฟเตอร์ ของนอกครับ หาซื้อ แต่ของไทยเราไม่อยากใช้เราอยากจะใช้ของนอก อยากจะใช้ของมาจากญี่ปุ่น นี่ตรงนี้เป็นทางลงเขานะครับ นี่ ทางลาดชันนี่ เห็นไหมคนเขารู้เขาเข้าใจลงเขาก็ลงแบบช้าๆไป แต่ตรงนี้นี่ผมปล่อยแกว่างนะ <laughs> พูดเล่นครับพูดเล่น หยอกหยอก ผมลงแข่งกันกับรถทัวร์นะครับทางลงตรงนี้นี่ รถทัวร์มี10เกียร์รถทัวร์ลง10เกียร์ผมก็10เกียร์เหมือนกัน ไม่เบรกด้วย อย่าเอาอย่างผมเด้อ อันตราย <laughs> ผมก็หยอกไปงั้นแหละ ลงตามผมนี่ตายหมดทุกรายอ่ะ <laughs> ตรงนี้เขาเป็นเขาที่สูงมากและชันมาก แต่ถ้าใคร แต่ถ้าจังหวะว่างจังหวะถนนโล่งถนนว่างนี่ ปล่อยลงไปแล้วมันสามารถที่จะดันไปขึ้นเนินอีกเนินหนึ่งแล้วก็ไปลงเนินอีกเนินหนึ่งได้โดยที่ไม่ต้องเหยียบส่งนะ ถ้าใครกล้าปล่อย เนินกลางดงตรงเนี้ย แต่ช่วงเช้าๆหรือช่วงค่ำๆได้อยู่ ปล่อยได้เลย สบายๆ โอ้ ต้นไม้เข้าเมืองเยอะเลย ต้นไม้ แปลกดิ นี่แหละครับว่าอีสานเข้ากรุงนี่ เนี่ยต้นไม้นี่
ไม้จะบก
อันนี้ต้นจบก ต้นจบกโอ้ ไม่มีผ้าล้อมด้วย โอ้ ต้นจบก ถ้าเข้าในกรุงเขาเปลี่ยนชื่อให้ใหม่ เปลี่ยนชื่ออะไรเป็นล้อมทรัพย์วะ ฮะ เป็นล้อมทรัพย์ ถ้าอยู่อีสานเขาก็เรียกจบก เข้ามาในเมืองเขาเรียกล้อมทรัพย์ ลูกหลานมันจะได้ไม่รู้ มันก็จะเรียกว่าล้อมทรัพย์ล้อมทรัพย์ล่ะ พ่อแม่สอนว่างั้น แต่มาอีสานมาเห็นต้นเหมือนกันอีสานเขาเรียกต้นจบกว่าไม่ใช่ <laughs> เถียงเขาอีกแหละ ใช่ว่าโอ้ อีสานก็ว่าต้นจบก โอ้ย ไม่ใช่ แถวบ้านหนูเขาเรียกล้อมทรัพย์ เนี่ย มันจะตอบมางี้ มันก็จะมาเถียงคนอีสานแบบนี้ และผลสุดท้ายก็ไม่รู้ว่าใครถูกใครผิด เหมือนไก่กับไข่นั่นแหละ เออ ถ้าไม่มีไก่ก็ไม่มีไข่ ถ้าไม่มีไข่ก็ไม่มีไก่ มันปัญหาโลกแตกอยู่ทุกวันนี่แหละ เออ งั้นก็พูดกันให้แต่ปวดหัวกันไป คิดอะไรมาก อายุเยอะแล้วฟันผุกินเนื้อก็ไม่ได้ <laughs> เอา ได้เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม เดี๋ยว โอ้ย ก็สนุกสนานกันไปเนาะ คุยกับผมไม่เครียดหรอก ผมคุยหัวเราะนี่แหละ